Samsung Galaxy M12 ผ่านการรับรองจาก กสทช. แล้ว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ Samsung Galaxy M12 ผ่านการรับรองจาก กสทช. แล้ว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับทาง FCC ได้ผ่านการรับรองสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า SM-M127F/DS หรือก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M12 นั่นเองครับ ล่าสุดทางกสทช.ก็ได้ผ่านการรับรองสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แล้วเช่นกันครับ โดยมีข้อมูลจากหน่วยงานด้านกิจการโทรคมนาคมของไทย แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยสเปคของ Galaxy M12 ออกมานะครับ แต่ดูจากข้อมูลของ Geekbench ระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ใช้ชิป Exynos 850 ให้แรมมาที่3 GB ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 6,000 มิลลิแอมป์ครับ โดยภาพของตัวเครื่องเผยให้เห็นถึงมีดีไซน์หน้าจอแบบมีติ่งทรงหยดน้ำเพื่อใส่กล้องหน้า และให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C พร้อมทั้งยังมีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ และคาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ